สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ แล้วก็วัยรุ่นกุนขแมร์ ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีรถไถ มาเสนอขายเพียบเลย ดูมองไปโอ้โหเพียบเลยครับ มาใกล้ๆเลย อันนี้ อันนี้จะเป็นคูโบต้านะครับ เป็น บี หกพัน นะครับ อันนี้จะเป็นเพลาเดียว เพลาเดียวนะครับ นี่ราคา กล้องดู สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ไม่ขายไม่ใช่ นี่ขายนี่นะครับ สามหมื่นเก้าพัน พอ ใครจบทักมาเลย อ่า ต่อไปคันนี้ คันนี้ก็เป็น บี หกพัน เหมือนกันนะครับ รถทุกคันนี้ติดเครื่องขับได้ทุกคันเลยนะครับ พร้อมโรตารี่ให้เลยนะครับ คันนี้ ขายอยู่ เจ็ดหมื่นห้าพัน เห็นไหมครับ ไม่ขายครับ เอา หกหมื่นห้าพัน พอ อ่าฮะ เป็นไงราคาว้าวๆเลยไหมครับ
โปรโปร
โปรโมชั่นครับพิเศษ อันนี้ต่อไป นี่จะเป็น บี หกพันหนึ่ง หกพันหนึ่ง หมายความว่าไง อ้าว เครื่องสามสูบนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลสามสูบนะครับ ก็เป็นรถโฟร์วินพร้อมโรตารี่เลย อ่า สวยๆเดิมๆจากญี่ปุ่นเพิ่งมาถึงไทยเลยอันนี้ มาเมื่อวันเสาร์นะ ใช่ไหมวันเสาร์เราเปิดตู้กันนะครับ
ใช่
อันนี้ เจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับ เราไม่ขาย เราขาย เจ็ดหมื่น พอ ห้า ราคาว้าวมากเลยครับ ต่อไป อันนี้จะเป็น บี เจ็ดพัน นะครับ เป็นเครื่องยนต์สองสูบ โฟร์วินเช่นกันนะครับ มีโรตารี่ให้ด้วย เออ อันนี้เราจริงๆมันเป็นราคาอยู่ แปดหมื่น บาทนะ อันนี้เราลดได้เต็มที่เลย ห้าพัน บาท ก็คือเป็น เจ็ดหมื่นห้าพัน โอเค เจ็ดหมื่นห้าพัน ขับได้เลยคันนี้ ชอบใจคันไหนก็ แคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาทาง inbox ได้เลยนะครับ แล้วก็คันนี้ นี้จะเป็น บี สิบ นะครับ ก็คือ บี ห้าพันหนึ่ง ว่ากันง่ายๆเลย มันมาจาก บี ห้าพันหนึ่ง นะครับ ก็เป็นโฉม ใหม่ขึ้นมาอีกหน่อย อ่ะ นี่จะเป็นเครื่องยนต์สองสูบ ก็อันนี้ท่อไอเสียญี่ปุ่นรื้อไปครับ ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีในอนาคตแล้วกัน อันนี้ขายอยู่ เจ็ดหมื่น บาทนะครับ เจ็ดหมื่น บาทเลยพร้อมใช้งาน รถติดเครื่องขับได้ อ่ะ โฟร์วินพร้อมโรตารี่เลย เดี๋ยวรายละเอียดคันไหนก็เดี๋ยวเจาะลึกลงไปอีกทีนึง ถ้าสนใจคันไหนก็ว่ากันไป อันนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นคูโบต้า บี หกพัน อันนี้เก็บงานให้หมดแล้ว เช็คให้ทุกอย่างเลย ทุกจุดเลย มีผ่านด้านหน้าให้นะครับ แล้วก็มีโรตารี่เป็นตัดหญ้าให้นะครับ เอ่อ ตัดหญ้านี้ แปดสิบ เซนนะครับ เครื่องยนต์สองสูบ อันนี้ทำสีเก็บรายละเอียดให้หมดเลย อันนี้ก็จะ แพงหน่อยครับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท อ่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ ถ้าสนใจจริงก็โทรมาต่อรองกับ เถ้าแก่ได้เลย อันนี้เป็นเอเต้ครับ เอ สิบห้า เครื่องยนต์สามสูบ โฟร์วิน มีโรตารี่เหมือนกัน อ้าว คันนี้ไม่มีโรตารี่นะครับ อันนี้มีตัดหญ้า อันนี้มีตัดหญ้าอย่างเดียว จะไม่มีโรตารี่ให้ อันนี้มี โรตารี่ อ่า ก็คือโรตารี่พร้อมตัวรถโฟร์วินเลยนะครับ ยนต์สามสูบ อันนี้ขายอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท อ่า ราคาแบบโหว้าวมากเลยรถรุ่นนี้ ในตลาดก็ขายกันเป็นแสน แต่เราแค่นี้พอ มาดูอีกคันนึง อันนี้ก็จะเป็น เอ็กซ์ ยี่สิบ นะครับ เป็นคูโบต้าเหมือนกัน เอ็กซ์ ยี่สิบ อันนี้จะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบ โฟวินนะครับ พร้อมโรตารี่ เมตรห้าสิบเซนเลย สภาพรถใช้งานได้ทุกคัน ไม่มีย้อมแมว อันนี้ จริงๆมันเราขายแสนเจ็ดนะครับ เรา เราอยากขายเราร้อนเงินนะครับ เราก็เลย <laughs> จัดไปเลยนะครับ แสนสอง แสนสองพอสับเลยเลย แสนสอง รถขับได้ใช้งานได้เลย ไปเช็ครายละเอียดนิดหน่อย โอเค แล้วก็จะมีอีกมากมายนะครับ ข้างหลังเรามีเพียบเลย โอ้วันนี้คงจะรีวิวไม่หมดนะ ก็จะมีเป็นอิซกิสองคันนะครับ อันนี้เป็นอิซกิหนึ่งแปดห้ากับหนึ่งสี่ห้านะครับ เป็นเครื่องยนต์สามสูบทั้งคู่เลย จะเป็น เอ่อ ไม่โฟไม่ power กับ power อ่า ก็เจาะลึกกันไป รถพ่นยาก็มีครับ รถพ่นยาก็มี รถพ่นยาก็มี ห้าร้อยลิตรนะครับ ห้าร้อยลิตรหมดเลย ชอบใจคันไหนก็สะกิดมา โอ้ เรามีพันลิตรอยู่ด้านหลังเนาะ ใช่ เรามีพันลิตรเพิ่งมาใหม่หนึ่งคันนะครับ
ใช่ใช่ไม่ผลิต
อยู่ด้านหลังนู่นเลย ไม่รู้กล้องซูมเห็นหรือเปล่า ก็ลองซูมดู ก็ห้าร้อยลิตรประมาณนี้ ชอบใจคันไหนก็ สะกิดมาได้เลยนะครับ ทักแชทมาได้เลย ทักได้ทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็น พ่อแม่ ใครก็ทักได้หมดเลยนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ ถ้าชอบใจคันไหนก็ inbox มาครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ จุ๊บๆวัยรุ่นกุนขแมร์